จะโกรธหรือจะขำดีหนุ่มง้อแฟนด้วยวิธีนี้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีใครหลาย ๆ คนได้แชร์กันเป็นจำนวนมากสำหรับหนุ่มรายหนึ่งที่ถูกแฟนสาวโกรธจนล็อกห้องไม่ให้เข้าห้องมาเคลียร์ปัญหาด้วย ถ้าเป็นสำหรับรายอื่น ๆ นั้นก็คงจะกลับบ้านไปแล้ว แล้วค่อยกลับมาง้อใหม่ในวันรุ่งขึ้น แต่งานนี้บอกเลยว่าไม่ได้ผลกับหนุ่มรายนี้ เพราะวิธีการง้อของเขาทำเอาแฟนสาวถึงกับขำไม่หยุดเลยทีเดียว
พี่เฟิร์น เปิดกูหน่อยพี่เฟิร์น เร็วๆพี่เฟิร์น เร็ว ตลกบ้าเลยเปิดประตูเร็วพี่เฟิร์น เร็วพี่เฟิร์นขาสั่นหมดแล้วนี่เข็ดหมดแล้วนี่
ก็ลงไปดิใครเขาให้ขึ้นมาบนนั้นน่ะ
ลงยังไงลงไม่ได้แล้วนี่ ไม่มีปีนขึ้นหมดแรงแล้วพี่เฟิร์น เร็วเปิดประตูเร็ว
ก็ลงไปดิก็ลงไปทางนู้นนี่
มาช่วยหน่อยตั้ง คุณมาช่วยหน่อยนะ ลงยากเลย
ใครสั่งใครสอนให้มาง้อแบบนี้
ก็ไม่ได้แล้วคุณล็อกประตูทำไมแล้ว งัดแล้ววิชางัดประตูจำไม่ได้แล้วไงที่เคยงัดมาก่อนนะ เร็ว เดี๋ยวงัดต้องบิดพังอีก ปีนแม่งไง เร็วพี่เฟิร์น เร็ว